ทุกคน ดูตัวเงินตัวทองนะคะ ตัวอีกวดนะคะ ทำอะไรกันเนี่ย ตัวยังใหญ่เลย ใหญ่มากทุกคนดูดิ
ขี้เต็มเลยเนี่ย
โอ้ทุกคนดู
นี่โทน แล้วมันดังกึกกักกึกกักอยู่หลังกำแพง
ตัวเงินตัวทองผสมพันธุ์กันนะคะ
เออ
ตัวใหญ่มาก
นี่มันหยุดนิ่งแล้วเมื่อกี้มันเป็นแบบแรงมากเลย ดูป่าดิราบเลย
โอ้โหดูทุกคนดูป่า ดู เรียบเลย
เอาเงินตัวทองไป แล้วมันติดกำแพงปุ๊บเนี่ยมันปีนขึ้น
มันออกแล้วยายมันออกแล้ว ไอตัวผู้น่าจะตัวใหญ่นะคะ
นี่ไงอะไรเนี่ยอีลำดวนมันมาขี้เยี่ยวตรงนี้อีนี่
นู่นตัวหนึ่งนะคะ นู่นตัวหนึ่ง นู่น
ไปแล้วเหรอ
ยังคนละตัวนู่นตัวหนึ่ง
มีกี่ตัวสามตัวเลยเหรอ
เออมีสามตัวนู่นตัวหนึ่ง
ตัวนึงจะมาแย่งอีกดิ
ใช่ ตัวหนึ่งจะมาแย่ง
ไม่เคยเห็นเนี่ยตัวเบ้อเริ่มเลย
อืมรูปหล่อเหลือเกินเน่ะดู โอ้ตัวใหญ่มาก มันตัวยังใหญ่อ่ะ ดูดิ วันนี้ อืมดูดิ หมามันเห่านะคะก็เลย ยายก็เลยออกมาดู ตัวเมียไม่ยอม ลำดวน ทุกคนดูดิ ไปแล้ว